ตับพังแน่ถ้าคุณทานพาราเซตแบบนี้นะคะ ใครที่ใช้ยาพาราเซตามอลเป็นประจำนะคะ และยังไม่เคยรู้ว่ามันมีผลทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะตับวาย ตับอักเสบได้นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะคะ พี่การได้รวบรวมว่าถ้าเราทานยาพาราเซตแบบนี้อาจจะทำให้เราเสี่ยงที่จะเกิดภาวะตับวาย หรือว่าตับอักเสบ หรือว่าตับพังได้นะคะ ตามพี่การไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะ วันนี้พี่การชวนพวกเรามาเรียนรู้เรื่องใกล้ตัวนะคะ ที่ถ้าไม่รู้แล้วแบบอันตรายมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยให้ฟังในเรื่องของยาพาราเซตามอลนะคะ ที่แบบว่าเราใช้ยาพาราเซตามอลยังไงที่เสี่ยงที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะตับอักเสบตับวาย ตับพังได้นะคะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยใช้ยาพาราเซตามอลนะคะ ซึ่งเป็นยาแก้ปวดลดไข้นะเป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะ ยิ่งก่อนหน้านี้นะเรามีปัญหาในเรื่องของโอมิครอนระบาดนะคะ มีปัญหาเรื่องไข้แล้วก็ปวดกล้ามเนื้อปวดเนื้อปวดตัวอะไรอย่างนี้นะคะ หลายคนน่าจะหยิบยาพาราเซตมาใช้นะคะ ซึ่งมันจะมีวิธีการใช้ที่ปลอดภัยกับตัวเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ถูกมันก็จะได้ประโยชน์นะคะ เราใช้ผิดวิธีอาจจะทำให้เราเนี่ยตับพังได้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อันที่1ใครที่ใช้พาราเซตามอลเพื่อการป้องกัน อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆเลย ที่จะทำให้คุณเนี่ยเกิดภาวะตับวายตับอักเสบหรือว่าตับพังได้นะคะ ยาพาราเซตามอลเอาไว้สำหรับแก้ปวดลดไข้นะคะ ทานเมื่อเรามีอาการนะมีอาการปวดนะคะ ปวดศีรษะนะ มีอาการไข้นะคะ อันนี้สามารถที่จะใช้ยาได้ แต่ถ้าหากว่ายังไม่มีอาการนะคะ แต่ว่าทานเอาไว้เพื่อป้องกันทานทุก 4-6 ชั่วโมงเพื่อป้องกันอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าการทานเมื่อยังไม่มีอาการมันก็เหมือนกับการที่แบบว่าเพิ่มภาระงานให้กับจะทำให้ตับของเราเนี่ยเกิดภาวะตับวายหรือว่าตับอักเสบได้นะคะ ถ้าหากว่าใช้บ่อยๆนะคะ อันนี้ใช้บ่อยใช้ถี่จนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นยาพาราเซตามอลนะคะ ใช้เมื่อมีอาการเท่านั้นไม่ได้ให้ทานเพื่อป้องกันนะคะกับข้อที่2นะคะก็คือในคนที่ทานยาพาราเซตามอลที่ถี่จนเกินไปนะคะ การทานยาแต่ละอย่างนะคะ จะต้องเว้นระยะห่างที่มันเหมาะสมพอสมควรนะคะ อย่างเช่น ยาพาราเซตามอลนี้ก็เหมือนกันนะคะ ควรทานทุก 4-6 ชั่วโมงนะคะ ไม่ใช่ว่าพอทานไปแล้ว 1-2 ชั่วโมงอาการยังไม่ดีขึ้นทานซ้ำไปอีก แล้วก็ทานซ้ำไปอีกแบบถี่มากๆ อันนี้ก็จะเป็นอันตรายกับตับของคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่คันเน้นย้ำเพื่อความปลอดภัยของตับของคุณนะคะ การทานยาพาราเซตควรเว้นระยะห่างที่เหมาะสมก็คือทุก 4-6 ชั่วโมงนะคะ กับข้อที่3นะคะที่จำเป็นจะต้องรู้นะสำหรับใครหลายคนที่ใช้ยาพาราเซตนะคะ ก็คือให้ เลือกขนาดที่เหมาะสมกับน้ำหนักตัวของตัวเองนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าการทานยาพาราเซตคือต้องทาน2เม็ดทุก 4-6 ชั่วโมงนะคะไม่ว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่นะคะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยมีการเก็บงานวิจัยที่แบบว่าค่อนข้างจะชัดเจนว่ายาพาราเซตามอลเนี่ยถ้าหากว่าคุณน้ำหนักไม่ถึง80กิโลกรัมเนี่ยก็คือให้ทานแค่1เม็ดทุก 4-6 ชั่วโมงนะคะและถ้าหากว่าใครที่น้ำหนักมากกว่า80กิโลกรัมอันนี้นะคือสามารถที่จะทาน2เม็ดได้นะคะคิดตามน้ำหนักนะคะก็คือ 10-15 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมนะคะยาพาราเซตามอล1เม็ดมี500มิลลิกรัมนะก็ให้เราลองไปคำนวณคร่าวๆดูนะคะถ้าหากว่าใครที่น้ำหนักไม่ถึง80กิโลทานแค่1เม็ดก็พอนะคะหรือถ้าหากว่าใครที่น้ำหนักมากกว่า80แต่ทาน1เม็ดแล้วสามารถที่จะบรรเทาอาการได้ลดปวดลงได้ลดไข้ได้ก็แนะนำว่าให้ทานแค่1เม็ดก็พอนะคะเป็นการถนอมตับไปในตัวนะคะเพราะว่ายิ่งเราทานยาเยอะนะคะมันจะยิ่งแบบว่าทำให้ตับเนี่ยต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นในการที่จะกำจัดยาตัวนี้ออกจากร่างกายนะคะกับข้อที่4นะคะข้อสุดท้ายนะคะเราอาจจะทานยา2ตัวที่มันมีส่วนผสมของยาพาราเซตามอลนะคะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเรามีอาการปวดนะคะปวดศีรษะแล้วก็ปวดกล้ามเนื้อในเวลาเดียวกันใครที่มีปัญหาในเรื่องของปวดศีรษะร่วมกับอาการปวดกล้ามเนื้อนะคะและใช้ยาพาราเซตคู่กับยาคลายกล้ามเนื้อนะคะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ยาคลายกล้ามเนื้ออย่างเช่นนอร์จิซิกอย่างนี้นะคะมีส่วนผสมของพาราเซตามอลร่วมกับออฟินาดีนนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราทานคู่กันมันจะเสี่ยงที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับพาราเซตามอลเนี่ยในปริมาณที่มากเกินปกตินะคะก็จะทำให้ตับเนี่ยต้องทำงานหนักมากขึ้นนะคะและยาแก้ปวดอีกตัวหนึ่งก็คืออัลตราเซตนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพาราเซตามอลรวมกับทรามาดอลนะคะอันนี้ก็ถ้าหากว่าเราทานทั้ง2ตัวคู่กันนะอย่างเช่นทานพาราเซตแล้วก็ทานอัลตราเซตอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้พาราเซตามอลเนี่ยแบบมากเกินความต้องการของร่างกายนะคะหรือว่ามากเกินกว่าที่ตับของเราเนี่ยจะสามารถที่จะรับได้ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงกับภาวะตับวายตับอักเสบหรือว่าตับพังได้นะคะอันนี้นะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่อยากให้พวกเราเนี่ยดูแลมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพี่การจะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเวลาที่เราทานยาพาราเซตนะคะทานแบบไหนที่จะเสี่ยงที่จะทำให้คุณเนี่ยเกิดภาวะตับอักเสบตับวายหรือว่าตับพังได้นะคะ 1. ทานยาพาราเซตเพื่อป้องกันโดยที่ยังไม่มีอาการอะไรนะคะอันนี้ไม่แนะนำเลยนะคะมันจะเป็นการโหลดการทำงานของตับโดยไม่จำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นให้มีอาการก่อนแล้วค่อยทานนะคะ 2. ให้ทานในระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะก็คือ1เม็ดทุก 4-6 ชั่วโมงนะคะอย่าทานถี่จนเกินไปรอให้ยาออกฤทธิ์สักนิดหนึ่งนะคะไม่ใช่ว่าทานไปแล้วแบบ2ชั่วโมงยังไม่ดีขึ้นทานซ้ำ2ชั่วโมงไม่ดีขึ้นทานซ้ำอันนี้อาจจะทำให้ตับของคุณพังได้นะคะและ3ก็คือในปริมาณยาที่เหมาะสมนะคะก็คือถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยน้ำหนักไม่ถึง80กิโลกรัมเนี่ย1เม็ดทุก 4-6 ชั่วโมงนะคะถ้าหากว่าใครที่น้ำหนักมากกว่า80กิโลกรัมอันนี้เนี่ยสามารถที่จะทานเพิ่มได้เป็น2เม็ดทุก 4-6 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่แบบว่าน้ำหนักมากกว่า 80 1 เม็ดเอาอยู่ก็ทานแค่ 1 เม็ดนะคะ เพื่อเป็นการถนอมตับของเราให้ตับของเราเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดนะข้อที่ 4 นะคะก็คือคนที่ทานยาคู่กันนะคะ 2 ตัวอย่างเช่น มีอาการปวดศีรษะและปวดกล้ามเนื้อร่วมด้วย ก็ทานพาราเซตคู่กับยาคลายกล้ามเนื้อ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะเราจะได้ตัวยาของพาราเซตามอลเนี่ยที่เยอะกว่าปกตินะคะ เพราะว่าในตัวยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมของพาราเซตอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเลือกทานยาอะไร ดูฉลากให้ชัดเจนนะคะว่ามันมีส่วนผสมที่แบบว่ามันชนกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราทานยาพาราเซตเยอะเกินขนาดนะคะ มันจะทำให้ตับของเราเนี่ยมีอันตรายเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ครบไปแล้วนะคะกับ 4 ข้อนะคะที่อาจจะทำให้คุณตับพังจากการทานยาพาราเซตนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ